สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ชาแนลนะคะ วันนี้มี่จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเดินชมสวนนะคะ สวนที่ใกล้ๆที่บ้านที่มี่อยู่อะค่ะ จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ที่นะคะ มี่ก็เดินสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ชีวิตของเราดูเหงานะคะ บางครั้งความรู้สึกของเราธรรมชาติก็สามารถบำบัดได้นะคะ ให้คลายเหงาได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงตามมี่ไปดูเลยค่ะ วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆ มี่ถ่ายวิดีโอแล้วก็เวลาที่มี่พูดนะคะ มันจะมีเสียงลมอะค่ะ มี่ก็เลยต้องเก็บเสียงปิดเสียงไว้ก่อน แล้วก็มี่ก็มาอัดเป็นคลิปไว้ที่บ้านนะคะ ก็อาจจะดูไม่เรียวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่มีแต่เสียงลมอะค่ะ สวนตรงนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 3 สวนนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านมี่ มี่ก็เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวยังไงตามมี่ไปดูเลยค่ะ ด้านนู้นก็จะเป็นถนนใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ สวนแห่งนี้ก็จะอยู่ข้างถนนเลยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปมาเรื่อยๆนะคะ มีเจอกระรอกด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆกระรอก มีให้ขนมปังเขาชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาก็กินใหญ่เลยค่ะ หลังจากที่เดินชมสวนข้างบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมี่จะไปที่Osterley Parkนะคะ จะเป็นสวนใหญ่ที่มี่ชอบไปให้อาหารพวกเป็ด พวกนก พวกหงส์พวกนั้นนะคะ เดี๋ยวมี่จะพาเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนไปชมความสวยงามของOsterley Parkนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินออกจากสวนนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปที่สวนใหญ่นะคะ ที่Osterley Park นะคะ ตอนแรกมี่เข้ามาทางฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จะเดินวนแล้วก็จะออกฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลเล็กๆนะคะ ก็จะมีแบบมาเล่น กีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะออกทางนี้ ที่จะเดินออกมา นี่ค่ะ ที่เดินเข้าไปทางนู้นได้นะคะ ชอบที่นี่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ธรรมชาติเขาดูสวยมากเลยนะคะ แล้วก็สัตว์ป่าก็เยอะนะคะเพื่อนๆ มีนกมีกระรอกอะไรอย่างเงี้ย แดดเท่าไหร่ค่ะ ก็ไม่มีแดดเลยค่ะ อากาศก็ประมาณ 11 องศานะคะ ก็ไม่หนาวมากนะคะ นี่ก็ออกมาเดิน วันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีคนออกมาเดินที่ป่าเยอะ กว่าทุกวันนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นพระราชวังนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมี่จะให้ดู ทางนู้นนะคะนู้นนะคะจะเป็นพระราชวังนะคะ สวยไหมคะ วังเก่าค่ะเพื่อนๆ จะเป็นพระราชวังเก่า สวยมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็เพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่านะคะ มี่ไม่ลืมนะคะที่จะกลับไปหาไปเยี่ยมไปเยือนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย